Hvilken dato er det i dag? วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่ 3 เดือนพฤษภาคม ปี 2021 พูดเป็นภาษา norsk ว่า I dag er det den 3.5.2021. 3.5.2021 อีกหนึ่งครั้งค่ะ 3.5.2021. นอกจากว่าเราจะพูดว่า i femte แล้วเรายังสามารถพูดแบบนี้ได้นะคะว่า 3. mai 2021 3. mai 2021 แบบนี้ก็ได้ค่ะ เลือกแบบไหนตามใจเราตามชอบตามถนัด พูดแบบไหนก็ไม่ผิด ขอให้พูดเป็นเลขที่เป็น Ordenstall นะคะ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ